สวัสดีค่ะ มา อยู่กับกุศลด้วยกัน อนุโมทนาร่วมกันนะคะ ด้วยกัน มีอะไรบ้างวันนี้แต่เช้าเลย <laughs> กิจนะคะ กิจของตานะคะ ก็ มานะคะ อุปถากพระอาจารย์นะคะ พอดีว่าพระอาจารย์ท่านมีไอแล้วก็มีไข้เมื่อคืนนะคะ ก็เลยรีบมาอุปถากท่านโดยการที่ถวายอาหาร ถวายยา ถวายน้ำมะนาวน้ำผึ้งต่างๆนานานะคะ ก็พอที่จะเป็นไปได้ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> ก็พออุปถากแล้วก็นะคะ แจ้งให้ทุกท่านทราบนะ จะได้สบายใจ เพราะว่าวันนี้พระอาจารย์ท่านก็ แสดงธรรมเมื่อเช้ารอบเดียว รวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้วันอะไรพวกเราวันสำคัญของพวกเราปวงชนชาวไทยนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ในหลวงของเรานะคะ พอถวายอาหารพระอาจารย์เสร็จก็รีบกลับบ้านเพื่อที่จะไปเตรียมอาหารสำหรับถวายพระอาจารย์และคณะสงฆ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ รวมถึงวันชดเชยด้วย แต่จริงๆเราทำทุกวันน่ะไม่ได้ทำภาพให้ดู แต่ถ้ามีโอกาสก็จะทำภาพให้ดูนะคะ แล้วก็จะอะไรได้เล่า อนุโมทนานะคะ ทุกท่านที่จาคะมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือพัฒนาวัดนาป่าพง หรือเผยแผ่ใดๆก็ตามบัญชีนี้เท่านั้น <laughs> เน้นเน้นเน้นจะได้ไม่ต้องถามแล้วนะคะ ถามกันมากเลยเนาะ แล้วก็ต้องนิดนึงนะคะ พอดีว่าเสาร์อาทิตย์ตาไม่ได้รับสายหลายท่านโทรเยอะอยู่นะคะ ตาก็จะส่ง คลิปกิจพระอาจารย์ไปให้นะคะ ก็เปิดดูและติดตามทางนั้น นี่ขณะเดินนี่ไม่ใช่ยืนนี่ไม่ใช่อะไร <laughs> ยุงกัด เฮ้ยเริ่มเย็น แล้วก็พอเตรียมอาหารเสร็จ รีบกลับมาถวายปานะพระอาจารย์และคณะสงฆ์ต่อนะคะ แล้วก็พี่เอ๋ <laughs> ก็ไม่พลาดนะพี่เอ๋ก็ดึง มา แจ้งให้ทุกท่านทราบ พรุ่งนี้แสดงธรรม รอบเดียวนะคะ ตอนเช้าเนาะถนอมธาตุขันธ์ครูบาอาจารย์เรานะ เพื่อใครก็เพื่อพวกเรานี่แหละ <laughs> แล้วอะไรอีกพี่เอ๋มีว่ามีน่าจะครบยัง <laughs> มีเก้าอี้มาส่ง 2,000 ตัวเรียบร้อยนะคะ เพื่อพวกเรานะคะ จะได้มีใช้พอที่จะเป็นไปได้ น่าจะเพียงพอสำหรับพวกเรานะคะ ในกิจการของกฐินก็ดี วันรักศรัทธาตถาคต นะคะ ปลายปีนี้ก็ดีต่างๆนานานะคะ จะได้มีเพียงพอ ไม่พูดอะไรละ <laughs> หมด <laughs> พบกันค่ะ พรุ่งนี้ อนุโมทนานะคะ รักค่ะ จุ๊บจุ๊บ มีพูดครบแล้วใช่ไหม <laughs> มีพูดครบแล้วใช่ไหมว่าวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้รับสายอ่ะ <laughs> โทรหาตาจันทร์ถึงศุกร์นะ โอเค